ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวารุณี อริยวิริยะนันท์นะคะ ก็เป็นหัวหน้าโครงการสำนักประสานงานโครงการขับเคลื่อนเทคโนโลยีพร้อมใช้นะคะ เพื่อขับเคลื่อนชุมชนและนวัตกรรมนะคะ ก็ กำหนดที่เราจะมีการจัดงานชุมชนนวัตกรรมเนี่ยจัดขึ้น 2 วันนะคะ วันที่ 1 2 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่โรงแรมเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ หรือว่าเซ็นทรัลล่านะคะ ก็ภายในงานเนี่ยจะมีบูธนิทรรศการมีโซนต่างๆนะคะที่น่าสนใจถึง 7 โซนด้วยกันนะคะ ก็เข้ามาโซนสำคัญก่อนก็คือโซนของตลาดนัดนะคะ นวัตกรรมของชุมชนนะคะ ซึ่งอันนี้เราอยู่กันที่ ผ้านะคะจังหวัดแพร่นะคะ เป็นผ้าย้อมห้อมจากสีธรรมชาติของเวียงโกไสนะคะ ก็ สำหรับ ตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็นวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากตัวผ้าย้อมห้อมนี้นะคะ เราจะใช้ ตัวเทคโนโลยีพลาสมานะคะ ซึ่งเข้าไปช่วยในการปรับสภาพเส้นใยทำให้สีของห้อมเนี่ยค่ะติดได้ทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ นักวิจัยเนี่ยก็นำมา
สร้างลวดลายอัตลักษณ์
สร้างเป็นลวดลายอัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่นะคะ ก็สามารถเยี่ยมชมที่บูธได้นะคะ ภายในงาน บูธแรกเลยนะคะ
อันนี้
บูธแรกเลยค่ะ
ได้รางวัลอะไรคะ
อ๋อ ตอนนี้เรา ทางมหาลัยเนี่ยได้รางวัลนะคะGold Award นะคะ จากงาน Thailand Research Expo 2565 ด้วยนะคะ เป็นถ้วยรางวัลจากท่านรัฐมนตรีใช่ไหมคะ ค่ะ
ไปย้อมแบบพลาสมากับย้อมทั่วไปมันแตกต่างกัน
อันนี้ สีความต่างคือสีแล้วก็ความคงทนของสีที่อยู่บนผลิตภัณฑ์นะคะ เนี่ยค่ะ สามารถชมได้นะคะ
ครับ ก็คือพอเทคโนโลยีพลาสมาครับเราใช้มันจะไปปรับสภาพเส้นใยก่อนนะครับทำให้ย้อมสีได้สม่ำเสมอสีเรียบแล้วก็ติดแน่นนะครับ
เรียบง่ายใช่ เดี๋ยวถือ
พอมันติดแน่นปุ๊บเนี่ยเรา ก็อยากจะสร้างลวดลายอัตลักษณ์นะครับเราก็ใช้ อัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนนะครับมาสร้างลวดลาย นะครับแล้วก็ สี ตกยากมาก นะครับ ปรับ ด้วยเทคโนโลยีพลาสมานะครับ ก็เรียนเชิญที่บูธได้นะครับบูธแรกเลยบริษัทรุจิรดานะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ